คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ รีวิวผู้คุมตัวใหม่นะครับก็คือยายคำครับก็เป็นผู้คุมที่เข้ามา ในนิวรณ์เมื่อไม่กี่วันมานี้เองครับผมเอาครับโดย skill การกินของยายคำนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะว่าสี่สิบวิแรกนี่ยังใช้ไม่ได้นะเนี่ย เนี่ยยังใช้ไม่ได้นะต้องรอผ่านไปสี่สิบวิก่อนถึงจะใช้ได้โอเคปุ๊บ ครับ skill shift ของยายคำนะครับก็คือการ dash ก็คือการพุ่งไปข้างหน้านะครับแต่ระยะมันไม่ได้ไกลมากนะดูนะครับนี่ นี่ครับอันนี้คือระยะในการ dash นะ อ่า เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะครับอ่านอกจากนี้นะครับตัวยายคำนะครับสามารถกดย่อได้ด้วยซึ่งการย่อเนี่ยจะสามารถผ่านพวกรูกำแพงได้ นอกจากนี้นะครับยังลดระยะของเสียงการแจ้งเตือนลงด้วยนั่นเองครับอ่า เอานะครับเดี๋ยวตอนนี้ skill shift มันอันนี้ใหม่นะเดี๋ยวจะลอง dash ดูใหม่นะ นี่นะครับ นี่ คือระหว่างตอนที่พุ่งไปเนี่ยเราสามารถกดตีได้ได้ด้วยนะก็คือแบบกด shift ปุ๊บแล้วก็กดที่ซ้ายตีเลยอันนี้คือมันจะเป็นการ dash ไปแล้วก็ตีไปได้นะโอเคครับ อ่าทำดูรอบนึงนะครับ นี่ นี่ก็เป็นระยะตีเอาโอเคครับ โอเคครับต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึง skill การกินนะครับก็คือไอ skill ไอ skill กลืนอวิชชาเนี่ยอ่า ซึ่งยายคำเนี่ยสามารถกิน item สูงสุดได้สามชิ้นและก็จะได้รับ buff ต่างๆตามจำนวนประเภทของ ของของสิ่งที่ ที่กินเข้าไปนะครับอ่าอย่างแรกเลยผมจะทำการกิน item กับดักก่อนก็คือยัน กับสายสิญจน์ นี่นะครับนี่กินสายสิญจน์ปุ๊บ อ่ากินอ่าซึ่งสามารถซึ่งเมื่อกินไปแล้วเนี่ย skill R คือมันพร้อมใช้งานเลยอ่าก็คือพูดง่ายๆคือเรากินแค่ชิ้นเดียวส skill ก็พร้อมใช้งานแล้วอ่าแต่สามารถกินได้สามชิ้นนะครับปึ๊บอ่า ประเภทของกับดักนะครับซึ่ง เมื่อเรากดใช้ R เนี่ย มันจะแสดงผลลัพธ์ของตามที่ตาม item ที่เรากินเข้าไปอย่างประเภทกับดักเนี่ยจะสร้างโล่คงกระพันมา หนึ่งวินาทีต่อของหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวดูนะครับกดปุ๊บกด R ปุ๊บนี่ครับสังเกตดูว่าตรงนี้มันจะมีโล่เป็นโล่สีม่วงขึ้นมาเป็นระยะเวลาสามวินาทีครับอ่า ก็คือเรากินกับดักไปสามชิ้นก็สร้างโล่ขึ้นมาสามวิอ่าก็เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกิน item พวก ประพวกอะไรอ่ะกิน item ประเภทอาวุธเข้าไปนะครับโดยอาวุธเนี่ย เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะเพิ่ม damage การโจมตีเราสองหน่วยต่อหนึ่งชิ้นนะครับโดยทางนี้ผมจะทำการกินไม้หวายนะครับแล้วก็ เนี่ยเออไม้หวายแหละผมไม่เลยกินเยอะนะไม้หวายแล้วก็น้ำมนต์เข้าไปนะครับนี่นะครับ อ่า คืออ๋องเนี่ยเป็นตัวที่เลือดเยอะสุดในเกมซึ่งมีเลือดทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าหน่วยและการโจมตีพื้นฐานของยายคำเนี่ย มันอยู่ที่ยี่สิบหก ดาม damage นะ ต่อการโจมตีหนึ่งฮิตนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดใช้ skill R นะ damage จะเพิ่มเป็น สามสิบสอง หน่วยนะครับ ซึ่งเราสามารถตีอ๋องทีเดียวสี่ทีตายได้นะดูนะครับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม นี่ครับ คือปกติแล้วเนี่ย <coughs> อ๋องเนี่ย ถ้าเจอตัวที่ damage ยี่สิบหกอ่ะ มันจะต้อง ตีห้าทีถึงจะตาย แต่ถ้าเกิดเราเพิ่ม damage ขึ้นมาแล้วเนี่ย กลายว่าเราตีสี่ทีตายได้เลย อ่า นี่นะครับก็เป็น นี่ก็คือการแบบว่าเราเพิ่ม buff ด้วยการเพิ่ม damage โจมตีจากการกินอาวุธอาวุธเข้าเข้าไปนะครับ ต่อไปครับ พวก item ฟื้นฟูครับก็คือน้ำกับยา นี่ ทางนี้นะครับ ผมจะทำการกินน้ำกับกินยาเข้าไปนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะเพิ่ม speed ของเราแล้วครับ ยี่สิบห้า หน่วยต่อ item ประเภทนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการกินเข้าไป กินเข้าไปสามชิ้นนั่นก็คือเพิ่ม speed เจ็ดสิบห้า หน่วยนะครับ ดูนะครับ นี่ นี่ครับ โอ้โห เร็วมากเลย นี่ครับ นี่ นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเราตีออกนะคือ นี่นะครับ คือเรา เราตีเข้าไปแล้วเนี่ย คือ คือเรายังไล่ต่อได้แบบรัวมาก คือแบบแป๊บเดียวคือติดตู่เซอร์นะ เนี่ยครับ มีผล ยี่สิบ วิ อ่า เมื่อ แล้วก็เมื่อสิ้นสุดของผลนี้นะครับ ก็จะติด cooldown ไป คือมันจะ มันจะติด มันจะติดตรงนี้ไปห้าวินาที คือแบบยังกินไม่ได้ห้าวิจะ แล้วพอหมดไปห้าวิเนี่ย มันถึงจะกินได้นะครับ โอเคครับ อ่า หรือแม้แต่การกินอ่ะ คือเราสามารถ แบบว่าสร้างโล่ สร้างโล่ไปด้วย แล้วก็เพิ่ม speed ไปด้วยนะครับ ดูนะครับนี่ อันนี้ผมทำการกินยันก่อน กินยันหนึ่งชิ้น กินน้ำ สองขวด นี่ นี่ครับ กินสองขวด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ นี่นะครับ กด R ปุ๊บ นี่ speed ห้าสิบ หน่วยก็จะ มาพร้อมกับโล่ไร้เทียมทานหนึ่งวินาทีนั่นเองนั่นเองครับ เอาละครับ นี่ก็เป็น skill ของยายคำนะครับ ซึ่ง ก็เป็นผู้คุมตัวใหม่ตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามาครับ ก็ มีบัตรซีก สามช่อง แล้วก็การโจมตี การโจมตี การโจมตีเนี่ยสองขีด ก็คือยี่สิบหก damage เออ เออ ต่อไปนะครับ เราจะไปดูท่าฆ่า หรือท่ากด เอส คิว ของตัวนี้กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอฆ่าอ๋องก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ โอเค เราสักครู่นะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบว่าจับเซอร์นอนลงแล้วก็ควักตับขึ้นมากินอย่างอร่อยอร่อยนั่นเองครับ อ่า ก็สมกับผีปอบนะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะดูท่า ตอนยายคำโดนฆ่านะ นี่ครับ ก็จะเป็นยายสำลอกเลือดออกมาแล้ว นี่ แล้วก็ เออ นอนตาย อืม นั่นแหละครับ ครับ นี่ก็เป็นท่าตอนที่เราเล่นเป็นยายคำแล้วเราชนะแล้วครับ ก็จะเป็นแบบว่ายายกำลังนั่งกินตับอยู่นะครับคงคงเป็นตับแหละ แล้วก็หันมายิ้มให้เราอย่างน่า น่ารักแหละ นะ โอเคครับ ต่อไปแล้วครับก็เป็นเซอร์คนใหม่ครับก็คือ Jessi ครับ เป็นเซอร์ แอล จี บี ที คิว เลย นี่ครับนี่ skill ของ Jessi นะครับก็คือ เพลงมา อ่า โดย skill นี้นะครับ อ่า จะมี cooldown ยี่สิบ วิตอนตอนเริ่มเกมนะ นอกจากนี้นะครับ เมื่อ skill พร้อมใช้งานเนี่ย ให้เรากด R จะเป็นการวางวิทยุลงนะครับ นี่ วางตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ซึ่งวิทยุเนี่ยจะสร้างคลื่นเสียงออกมานะครับ เป็นระยะ แปด เมตร และคลื่นเสียงนี้นะครับ หาก killer อยู่ในคลื่นเสียงเสียงนี้เนี่ย จะมี speed ที่ช้าลง สามสิบ หน่วย และก็จะสร้างการแจ้งเตือนหลอกไปให้ killer ทุกๆ สามสิบ วินาทีอีกด้วย อ่า ซึ่งลำโพงนะครับ Jessi จะมีแค่อันเดียวเท่านั้น เราสามารถยกเลิกการใช้ได้นะครับ โดยการเก็บขึ้นมาปุ๊บ อ่า พอเก็บขึ้นมาเนี่ย มันจะมีเวลา ห้า วินะ แบบแบบว่าติดแบบว่ายังยังใช้งานไม่ได้ ห้า วิ เมื่อผ่านไป ห้า วินะครับ เราก็สามารถใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ดูนะ นี่แล้วก็วางต่อปุ๊บ นี่ นี่ครับ นี่ นะครับ ด้วยผลของลำโพงก็จะสร้างแจ้งเตือนหลอกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ อันนี้คือยายคำนะครับ คือ เห็นไหมครับ อันนี้คือยายคำอยู่ในวงเสียง คือเขาจะมีความเร็วเคลื่อนที่ช้าลงสามสิบหน่วยนะ นี่ เห็นไหมครับ ซึ่ง killer นะครับ สามารถพังวิทยุนี้ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ยายพังเลยครับ นี่ พังก่อน พังก่อน พังก่อน
ฟังไง
กด E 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 พัง กด E พัง นี่ครับ
เอ้ยแป๊บนะแป๊บนะ
นั่นแหละ
โอเค
นี่นะครับ พอพังเสร็จปุ๊บนะครับ พอพังเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย ก็จะติด cooldown ไป ยี่สิบ วินะครับ ก็คือยังใช้งานไม่ได้ทันทีนะ ต้อง ต้องรออีก ยี่สิบ วิถึงใช้ได้นะครับ นี่ อันนี้คือ นี่ก็เป็นความความสามารถของ Jessi นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ นี่ กดวางปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือเวลาในการวางนะ นี่ ก็จะสร้างคลื่นเสียงออกมาเลยไปแล้ว แปด เมตร นี่ นี่นะครับ คือ killer ที่อยู่ในวงเนี่ย เขาจะ speed ช้าลง สามสิบ หน่วย แล้วก็โดนการแจ้งเตือนหลอกด้วยทุก สามสิบ วินาที นี่ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นมุมมองของของ killer นะครับ ที่โดนการแจ้งเตือนหลอกด้วย skill ของ Jessi นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง